สวัสดีค่ะพบช่อง Nonny DOTCOM กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน wowpony นะคะ ก็นี่นะคะเป็นร้าน wowpony สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ คือวันนี้เราไม่ได้เอากล้องมานะคะเพราะแบบกล้องพังแล้วก็ต้องส่งซ่อมนะคะ คือแบบอันนี้ใช้โทรศัพท์พ่อถ่ายค่ะ ถ้าภาพไม่ชัดไงก็ต้องไปโทษพ่อเราเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันเลย นะคะก็จะเป็นปลาเทยากินะ อันนี้เป็นของชวานะคะนี่ เป็นทายาโกะนะคะ นี่เลย อันนี้มันแรแล้วนะคะ แต่ว่าร้านนี้ยังมีขายอยู่เลย รีบมาสอยกันค่ะ ราคาถูกด้วย มาเลยมาเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบคัพเค้กของแซมมี่นะคะ สโลมา เป็นรุ่นฮาโลวีนนะคะ แล้วก็มีนี่ ที่เป็นออกใหม่นะคะ สโลสุดๆ สตรอเบอรี่ไอ้บุม <gasps> นี่พีชจัมพีชจัมโบ้อะรุ่นเก่าอะดูดิ น่ารักมาก อันนี้จะเป็นพีชจัมโบ้รุ่นใหม่นะคะ แล้วก็พีชจัมโบ้รุ่นเก่า เดี๋ยวนะค่ะก็เดี๋ยวเรามาพบกับการรีวิวของน้องแจนกันน้องแจนน้องแจนเลยนี่นะคะอ่ารีวิวเลย อันนี้เป็น slime ที่น้องแจนซื้อมานะคะ เป็น slime ของร้าน Jet the Squishy นะคะใช่ปะ Jet the Squishy เออถูกแล้วนี่นี่อันนี้จะเป็นสีเหมือนกาแล็กซี่นะคะ มาเดี๋ยวน้องแจนจิ้มก่อน อืมกลิ่นหอม อ่ะจิ้มให้ดูเลย เนื้อเป็นไงเนื้อเป็นไงนี่นี่จิ้มอย่างนี้อ่ะจิ้มจิ้ม เห็นนิ้วไอเอาเอานี่หลบเห็นนิ้วเห็นนิ้ว โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคก็นี่นะคะ จิ้มบังจิ้มบัง ฟินฟินกลิ่นหอมมากๆเลย นี่นะคะแล้วด้านล่างจะเป็นเหมือนกาแล็กซี่นะคะ เหมือนเป็น slime สีม่วงแล้วก็ slime สีใสนะคะ แกะออกมาไหม แกะไหมอ่ะดึงออกมาเลย ดึงออกมาทยอ นี่น้องแจนพูดพูดอะไรหน่อยสิ เดี๋ยวดึงอันนี้ออกมานะ โอเคนี่นะ เป็นสีกาแล็กซี่นะคะ อันนี้ตรงนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์ของ wowpony นะคะ ก็คือว่าพี่เจด้านะ จะมาส่งที่ร้าน wowpony ก็จะมีสติกเกอร์ wowpony แบบนี้นะคะ สวยมากนี่อันนี้จะเป็นเหมือนสีมุกนะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบสีใสด้วย อันนี้ดูดิ อันนี้จะเป็นสีมุกค่ะ เหมือนมัน two-tone เนาะ มุกกับใส ถ้าผสมกันก็จะกลายเป็นสีใส เอ้ยเป็นสีมุกใสสีออกมุก ใสมากกลิ่นหอมเนาะกลิ่นหอมอ่ะผสมกันเลยไหม ผสมกันเลยอ่ะมายืดกันยืดยืด นี่จ้า มามาคนละฝั่งค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันขาด
แต่ลายเขาไม่แตกเลยนะ ลายแบบลายไม่แตก
โอ้ ทำนี้ทำนี้ ทำนี้ทำนี้มามา เนี่ย slime พี่เจด้ามีคุณสมบัติเอาเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เหมือนบีบสกุชชี่เลย slime พี่เจด้านะคะมีคุณสมคุณสมบัติอย่างหนึ่ง
มันไม่ออกเป็นสีขาวแล้ว
ก็คือว่ามันจะแผ่ได้บางแล้วมันจะเป่าได้นะคะ มันจะแบบพองลมมาก ค่อยๆค่อยๆถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย ค่อยๆเป่า ดึงไปเลยดึง จับไว้จับไว้อ่ะสะบัด เบาๆเบาๆ ลุกขึ้นลุกขึ้น สะบัดเบาๆหน่อยสะบัด นี่นะคะก็ สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ